ว่าเป็นยังไงบ้างครับ ดวงผมดีไหมครับจารย์
การ์ดใบนี้ทำนายว่าชะตาชีวิตของคุณ กำลังจะถึงฆาต
ถึงฆาตนะนี่ผมกำลังจะตายงั้นเหรอ นี่ไพ่ใบเดียวมันบอกได้ขนาดนั้นเลยงั้นเหรอครับ อธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะจารย์
ก็เพราะว่าคุณหยิบได้การ์ด blueeye White Dragon ยังไงล่ะ
หนานี้
การ์ดใบนี้มีพลังโจมตีมากถึง 3,000 พอโจมตีเข้า life point คุณโดยตรง นั่นจึงทำให้พลังชีวิตของคุณเหลือแค่1,000เดียวเท่านั้น
บ้านาไม่มีทางซะหรอกการกับดักทำงาน magical ควยไซเดอร์อะไรไม่รู้ <laughs> ด้วยการ์ดใบนี้จะสะท้อนการโจมตีทั้งหมดกลับไปยังคู่ต่อสู้
คือนะ
ทำให้ฉันไม่ได้รับ damage เลยสักนิดแต่คนที่โดน damage น่ะเป็นแกต่างหากล่ะอาจารย์ อาชีวิตของแกนั่นแหละที่กำลังถึงฆาตตาย
เป็นไปไม่ได้